ก่อนที่จะเริ่มคลิปในวันนี้นะครับสำหรับสมาชิกนะครับที่จะได้กางเกง LA Slaker ไปนะครับนั่นก็คือคุณพิงชยานิดนั่นเองนะครับตรงนี้ผมจะแจกไปเรื่อยๆจนครบ 10 ท่านแล้วกันนะครับยังไงรบกวนติดต่อที่เพจ NBA Time ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับในวันนี้เป็นวันที่ทีม Boston Celtics สามารถลบคำสบประมาทว่ามักจะเล่นโง่ในรอบเพลย์ออฟได้สักทีนะครับกับการเอาชนะทีมไมมี่ฮีทได้ซึ่งโอเคหลายคนอาจจะบอกว่าไมมี่ฮีทตอนนี้ไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ไม่มีเทอร์รี่โรเซียไม่มีฮามิฮาเกวสนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย Boston Celtics เล่นดีขึ้นจริงๆแล้วตัวเจสันเททัมเองก็ออกมาให้คำสัมภาษณ์แบบแสดงความมั่นใจนะครับว่านี่แหละคือสิ่งที่ควรจะเป็นนี่คือสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดเกมก่อนๆไม่ใช่เกมก่อนๆนะพูดผิดปีก่อนๆที่ผ่านมาที่พวกเขาทำพลาดในรอบเพลย์ออฟเขารู้ตัวเว้ยว่ารอบเพลย์ออฟเนี่ยคือมึงไม่ต้องมาด่ากูกูรู้ว่าแบบกูเล่นไม่ดีรอบเพลย์ออฟแต่ว่านั่นแหละเราศึกษามาแล้วเราก็เตรียมตัวมาดีแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ถึงแม้ไม่มีคริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยเราก็ยังสามารถสู้ได้อย่างเต็มที่ก็เหมือนกับที่โจมัสซูล่าพูดก่อนหน้านี้นะครับว่าต่อให้ไม่มีคริสตัปพอร์ซิงกิสก็ไม่เป็นไรซึ่งตรงนี้ก็เห็นตรงกันนะครับแล้วก่อนหน้านี้ถ้าบอกว่าเอ้ยไมมี่ฮีททำไมถึงชนะได้ยิง3แต้มแม่นตรงนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น3แต้มแบบยิงเยอะในแบบประวัติศาสตร์ของทีมในรอบเพลย์ออฟเลยซึ่งมันไม่ได้ทำได้บ่อยๆอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพูดตามฟอร์มปกติแล้วเนี่ยการที่ไมมี่ฮีทแพ้กับบอสตันเซลติกตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีคนถามว่าเอาแล้วจิมมี่บัตเลอร์ล่ะอะไรยังไงตรงนี้ไม่ได้มีการพูดถึงอะไรเลยนะครับยังหาข่าวไม่เจอครับผมคิดว่าจิมมี่บัตเลอร์แกก็คงเสียใจเสียดายแหละที่มาลงมาช่วยทีมไม่ได้นะครับแล้ววันนี้ทีมมันก็เจ็บเยอะจริงมันถึงเวลาแหละโค้ชเก่งแค่ไหนแต่ปีหน้ารอดูใหม่นะครับสำหรับทีมไมมี่ฮีทนะครับบอสตันเซลติกมันมีก็ มีข่าวอะไรอีกอะไม่มีเลยเดี๋ยวต่อไปบอสตันเซลติกมันเจออะไรวะต่อไปบอสตันเซลติกเนี่ยจะไปเจอคู่ระหว่างคลีฟแลนด์คาวาเลียกับออร์แลนโดเมจิกนะครับตรงนี้เนี่ยคนก็เหมือนพูดอีกแล้วครับว่าเนี่ยบอสตันเซลติกเจอทีมง่ายเพราะต่อไปนะครับอีกสายหนึ่งเนี่ยคู่ระหว่างนิวยอร์กนิกส์กับพิเซอร์แล้วก็มิลกี้บัคกับเพเซอร์เนี่ยดูจะเป็นฝั่งที่ดูยากกว่าซึ่งตรงนี้ตัวเจเดนบาวก็ออกมาบอกนะครับว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวกันทุกคนในรอบเพลย์ออฟแบบมันเก่งคือมันเพลย์ออฟเว้ยมันไม่ใช่ฤดูกาลปกติเว้ยมันจะไม่คิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วตอนนี้สิ่งที่พวกเขาพยายามเตรียมตัวที่สุดเลยก็คืออยากให้ทุกคน step up ขึ้นมาเล่นได้นะครับแล้วก็ชื่นชมตัวเด็กไว้นะครับที่สามารถเล่นได้ดีในช่วงรอบเพลย์ออฟที่ผ่านมานั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวของ Boston Celtics นะครับเป็นเบาๆนะครับผมแค่มารายงานเฉยๆว่าเนี่ยชนะมา 4-1 นะครับมันไม่มีการพูดถึงอะไรมากแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอีกหนึ่งคู่ที่ผมพูดถึงเลยก็คือเรื่องของ Sixer ครับที่ก่อนหน้านี้เอาชนะ New York Knicks มาได้แบบฉิวเฉียบเลยตัวกรรมการเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับก็คือ L2M เหมือนเดิมนะครับมันมีการเป่าพลาดอะไรบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการยอมรับจากฝั่งของ NBA นะครับว่ากรรมการเนี่ยเป่าพลาดทำให้ Sixer เนี่ยสามารถเอาชนะได้และจังหวะที่เป็นจังหวะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจังหวะที่เหลือเวลาอยู่ประมาณ 28 วินาทีครับที่ทางด้านของไทริสแม็กซี่เนี่ยลากบอลมาแล้วก็ยิง 3 แต้มได้ฟาวล์เป็น 4 point play ซึ่งพอหลังจากที่กรรมการมาตรวจดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งเนี่ยมันปรากฏว่ากรรมการเป่าพลาดครับเพราะในจังหวะนี้เนี่ยไทริสแม็กซี่เนี่ยก้าวเกินครับต้องถูกเป่า travelling แต่กรรมการไม่ได้เป่า คือนอกจากจะไม่เสีย travelling แล้วเนี่ยยังได้ฟาวล์3แต้มลงไปอีก ดังนั้นเนี่ยเกมก็เลยเปลี่ยนเลยครับจากช่องว่างเยอะๆก็เลยลดลงมาแล้ว play ต่อมาไทริสแม็กซี่ก็สามารถยิง 3 แต้มไกลลงได้ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่า play นั้นเนี่ยไทริสแม็กซี่ไม่ได้ยิง 3 แต้มคือเสีย turnover ไปเนี่ยโอ้โหโมเมนตัมเกมมันเปลี่ยนแบบชัดเจนอย่างแน่นอนครับอ่ะอันนี้คือความผิดพลาดนะครับของกรรมการที่ออกมาพูดแบบเล็กๆน้อยๆนะครับทีนี้ขออนุญาตมาพูดถึงทีมที่ตกรอบไปแล้วอย่างฟินิกซ์ซันกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเจ้าของทีมนะครับมัตอิชเบียเนี่ยแกออกมาเปิดเผยนะครับว่าเนี่ยตอนเนี้ยในโลกอินเทอร์เน็ตในสื่อออนไลน์เนี่ยพูดกันเยอะมากเลยว่าทีมฟินิกซ์ซันยังไงทีมก็แตกบ้านไหม้ไฟไหม้แล้วอะไรเงี้ยมัตอิชเบียบอกว่าไม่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 ยังไม่ใช่แบบนั้นอยากให้ใจเย็นๆก่อน แต่เขาก็ไม่ปฏิเสธนะครับจริงๆจะเรียกว่าไม่ปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะแกเลือกที่จะไม่ตอบนักข่าวนะครับในประเด็นที่ว่าแฟรงค์โวเกิลจะยังคงเป็นโค้ชของทีมต่อไหมทีมจะยังคงอยู่แบบไหนต่อแต่ว่าตัวมาอิชเบียเนี่ยแกพูดเหมือนประมาณว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าทีมมันโอเคอยู่นะมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่เราคาดหวังเอาไว้หมายถึงว่าแบบที่ได้แชมป์ที่ทุกคนวาดหวังเอาไว้นะครับแล้วทุกคนเนี่ย disappoint ผิดหวังตัวผมเองก็ผิดหวังเหมือนกันและจะถามว่าการตกรอบครั้งนี้ใครผิดหวังมากที่สุดผมในฐานะเจ้าของทีมผิดหวังเยอะที่สุดแน่นอนแต่ว่าเมื่อดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่ามาดีเหมือนกันมาในทิศทางที่เราต้องการทุกอย่างมันโอเคแล้วตัวแมตต์อิชเบียบอกว่าเขาขาดอีกเพียงแค่ประมาณนิ้ว2นิ้วอะถ้าสมมุติว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้อยากได้เท่านี้ใช่ไหมตัวแมตต์อิชเบียบอกว่าเนี่ยตอนนี้ทีมเราเนี่ยอยู่เท่านี้แหละขาดอีกแค่นิดเดียวนะครับก็จะได้ตามสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้แล้วแล้วก็ถามว่าการได้แชมป์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายไหมเขารู้ตัวดีครับว่ามันไม่ง่ายมันไม่ง่ายเลยแต่ถ้าถามว่าในปีหน้าที่จะถึงนะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยทีมฟินิกซ์ซันมีโอกาสคว้าแชมป์ไหมเขามั่นใจครับว่าได้แน่มีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสแล้วตัวแมตต์ช่วยบอกว่าผมไม่ใช่คนที่จะมาหลอกตัวเองจะมาโกหกอะไรผมไม่ได้พูดเพื่อจะแบบว่าเอ้ยทีมผมยังโอเคอยู่แล้วก็มาไล่ออกลับหลังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าผมรู้สึกว่าทีมยังไม่ดีพอผมจะบอกสื่อทุกคนเลยและผมจะปรับปรุงทีมทันทีแต่ณตอนนี้เนี่ยกับตัวผู้เล่นที่มีอยู่การเอาเควินดูรันมาการเอาแบรดลีย์บิลมาผมต้องบอกงี้นะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะได้ตัวพวกเขามาเราผ่านการพูดคุยต่อรองเทรดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายโอเคผลที่ออกมาไม่ดีแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการหมายถึงว่าการเอาตัวผู้เล่นเหล่านี้มาเนี่ยเราก็ทำตามเป้าไม่ได้แล้วไงเราทำในสิ่งที่เราควบคุมได้เหมือนแบบผมทำ side quest มาหมดแล้วอะโอเคผลมันออกมาไม่ดีก็ไม่ว่ากันแต่สำหรับตัวโค้ชนะครับตรงนี้มันยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าจะยังไงต่อตัวมาอิชเบียบอกว่าโอเคทีมมันยังดูดีนะแต่ก็บอกว่าในอนาคตทีมมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเพราะว่าพวกเรา flexible พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันแต่โดยรวมแล้วจากที่ภาพออกมานะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากเลยครับที่ทีม Phoenix Suns ชุดนี้จะยังคงอยู่เหมือนเดิมเพราะตัวเจ้าของทีมเนี่ยแกก็ยังบอกนะครับว่าจะพยายามเก็บทุกคนให้อยู่เหมือนเดิมโดยเฉพาะ starting five เหล่าตัวจริงเพราะการที่จะได้แชมป์มาน่ะมันไม่ใช่แค่แบบเอาตัวเก่งเข้ามาแบบที่ทุกคนพูดนั่นแหละคือมันต้องสร้างเคมีต้องสร้างการสื่อสารต้องทำอะไรต้องแบบสร้างวัฒนธรรมภายในทีมให้ดีดังนั้นเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาอยากจะสร้างนะครับเพราะว่ามาร์ค อิชเบียเนี่ยแกเพิ่งมาซื้อทีมเป็นเจ้าของทีมเมื่อปีที่แล้วนี่เองดังนั้นเนี่ยขอสร้างวัฒนธรรมอะไรก่อนผลแพ้ชนะเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงซึ่งผมมองว่านี่คือสิ่งที่ดีนะครับสำหรับตัวเจ้าของทีมนะครับที่มองแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของเจมส์โจนเนี่ยแกเป็น General Manager นะครับผู้จัดการทั่วไปเนี่ยแกก็บอกว่าแกพอใจกับผลงานของแฟรงค์โวเกิลนะครับเพราะถือว่าทำได้ดีมากถ้าเอาพูดกันตามตรงเนี่ยเหล่า Big Three อย่างแบรดลีย์บิลหรือเควินดูแรนต์กับเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยเพิ่งจะได้ลงเล่นด้วยกันแค่ครึ่งฤดูกาลเองดังนั้นเนี่ยการที่จบฤดูกาลมาได้แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วใช่ผิดหวังแต่ว่ามันก็โอเคแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่สถานการณ์ของ Phoenix Suns นะครับดังนั้นเนี่ยผมแค่อยากจะมาแก้ต่างแทนเจ้าของ Phoenix Suns เฉยๆว่าแบบเนี่ยมันยังไม่บ้านแตกนะครับแล้วเขาก็เก็บ side quest มาได้หมดแล้วอุ้ยแต่ตัวเจ้าของทีมบอกนะครับว่าในช่วงระยะเวลา8ปีข้างหน้าที่จะถึงเนี่ยพวกเขามีสิทธิ์รับรอบแรกอยู่5สิทธิ์เขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่หรอกเพราะรู้ดีว่ามันน้อยคือเอาสิทธิ์ไปแลกอะไรมาหมดแล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยมีตัวดีตัวน่าสนใจเนี่ยเขาก็พร้อมจะไปแลกอีกนะยังไม่ยอมนะยังสู้นะเฮ้ยโหพอผมอ่านถึงตรงนี้แล้วแบบเชื่อเจ้าของทีมแม่งพร้อมจะจ่ายภาษี Luxury Tax อีกอย่างนั้นเหรอพร้อมที่จะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อทำให้ทีม Phoenix Suns มันเป็นแบบซุปเปอร์ทีมไปต่ออีกอย่างนั้นเหรอโอ้แต่ต้องรอดูครับว่าจะเป็นใครถ้าเป็นเลบรอนเจมมาน่ะโอ้ถ้าเป็นเลบรอนเจมมาผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเลบรอนเจมเนี่ยพร้อมจะไปทุกที่อยู่แล้วครับแล้วตอนนี้มีกระแสเยอะมากเลยครับว่าเลบรอนเจมจะไป Golden State Warrior เอาจริงเหรอเพื่อนเลบรอนจะไป Warrior เหรอเพื่อนผมว่าถ้าเลบรอนไป Warrior จริงนะโคตรเสีย legacy เลยว่ะเดี๋ยวผมอาจจะพูดผิดไปอาจจะไม่เสีย legacy ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ดูแบบว่าไม่มันจะรู้สึกแปลกๆไหมสำหรับแฟนเลบรอนเจมหรือว่าแฟนที่เคยเชียร์คลีฟแลนด์คาวาเลียมากับที่เขาเคยเป็นแบบว่าคู่อริกันมาก่อนที่ผมบอกว่าเสีย legacy เนี่ยเป็นเพราะว่าเราเห็นเนาะอย่างเมจิกจอห์นสันหรือแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยที่เขาแบบว่าเป็นคู่ปรับกันมาเนี่ยเขาแบ่งกัน2ฝั่งมาเวลาจบเป็นตำนานเนี่ยมันก็จะเป็นตำนานของทั้ง2ฝั่งถูกไหมครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเลบรอนเจมมาอยู่กับ Golden State Warrior คือมันก็จะดูเป็นแบบว่าสุดท้ายก็มาตายรังที่ Warrior แล้วแบบไอสิ่งที่พวกเขาเคยสร้างมาก่อนหน้านี้คลีฟแลนด์กับ Warrior แบบที่แบบเป็น2ฝั่งที่สู้กันมาเงี้ยมันจะดู drop ลงอ่ะแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องผิดไหมผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดนะครับแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของ story ตำนานอันเล่าขานนู่นนี่นั่นคือแบบนึกออกไหมเวลาท่านผู้ชมอีก30ปีข้างหน้าเล่าให้ลูกหลานฟังแม่งตอนนั้นปี2016ไอ้เหี้ยเกมมันดุเดือดมากนู่นนี่นั่นแล้วพอสุดท้ายเลบรอนเจมส์จบที่ไหนฮะจบที่ Warrior เชี่ยมันใช่เหรอวะเพื่อนแต่ผมก็รู้สึกว่า Warrior น่าจะคงเอาเลบรอนเจมมาไม่ได้หรอกครับเพราะด้วยเรื่องของเพดานเงินเดือนหรือแต่ว่ามันก็ไม่แน่นะถ้าเอาวิกกินออกเอาคริสพอลออกเพดานเงินเดือนมันก็พอได้นะแต่อย่าไปเลยเอาจริงนะถ้าอยากจะรวมเลบรอนกับเคอรี่รวมกันจริงๆนะไปรวมกันทีมอื่นไปเลยแบบมารวมกันที่เลเกอร์อย่างเงี้ย ไม่รวมทีมไหนก็ได้เอาไม่ต้องใช่เลเกอร์ก็ได้ขอแค่ไม่ไปอยู่คลิฟแลนด์หรือไม่ไปอยู่วอริเออร์ด้วยกันอ่ะผมว่าอันเนี้ยโอเคผมรู้สึกว่าเก็บตำนานคลิฟแลนด์วอริเออร์ไปอยู่ตรงนั้นดีกว่านะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับสำหรับทางด้านของฟินิกซ์ซันนะครับตัวมาชิสเบียนะครับแกก็ยังบอกนะครับว่าชุดผู้เล่นชุดนี้เอาเฉพาะ5ตัวจริงนะครับที่ยังแบบอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าไปถาม GM ทีมอื่นนะไปถามทีมอื่นน่ะตอนนี้มีอีก26ทีมเลยนะครับที่พร้อมจะแลกทั้งทีมด้วยกันคือนึกออกไหมถ้าสมมุติว่าไปถาม Orlando Magic ถ้าสมมุติไปถาม New Orleans Pelicans ว่าแบบเอาตัวผู้เล่นที่มีอยู่แลกกันทั้งทีมอ่ะกับทีมฟินิกซ์ซันอ่ะแลกเลยไหมตัวไมชิเบียบอกว่ามีอีก26ทีมเลยนะที่รอแลกกับเราอ่ะแสดงว่าชุดผู้เล่นของทีมเราอ่ะมันดีมากๆเลยนะตอนนี้มันโอเคเลยมันยังใช้ได้อยู่แต่ว่าปรับจูนปรับแต่งอีกนิดนึงเหมือนมีเนื้อชั้นดีมีเพชรอยู่แต่ต้องรอเจียระไนค่อยๆปรับปรุงแบบหมักให้มันเข้าที่จะได้อร่อยจะได้เข้าที่ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของฟินิกซ์ซันนะครับที่ยังจะต้องรอลุ้นในฤดูกาลหน้าต่อไปในขณะทีมที่กำลังมีความหวังนะครับอย่างทีม Milwaukee Bucks นะตอนนี้เนี่ยใกล้แล้วครับตัวโค้ชริเวอร์พูดคำว่า very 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 strong <laughs> ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นตีดาบของแร็กนาร็อกด็อกริเวอร์บอกว่า very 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 close ครับที่เดมิลิลาดและยานิส อันเตโทโคจะสามารถกลับลงมาเล่นได้แต่พอพูดแบบนี้เชื่อผมสิครับเกมพรุ่งนี้ไม่ได้ลงมาหรอกเชื่อผมดิไม่ได้ลงมาหรอกถ้าลงมาทีนึงคือเกม7เลยมั้งแต่ว่าตอนนี้มันมีรายงานนะครับว่ายานิสเนี่ยสามารถลงมาวิ่งในสนามได้แล้วนะครับตั้งแต่ 2-3 วันที่แล้วนะครับว่ายานิสสามารถวิ่งได้แบบเต็มสนามแต่ยังไม่รู้นะว่าจะได้ลงเล่นพรุ่งนี้หรือเปล่าในขณะที่ตัวเดมิลิลาดเองก็สามารถกลับลงมาฝึกซ้อมได้อยู่พอสมควรถึงแม้ว่าจะยังต้องใส่เฝือกอยู่ก็ตามแต่หมายถึงว่าใส่เฝือกตอนเดินมั้งแต่ตอนฝึกซ้อมแล้วถอดมั้งหรืออะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือรายงานเขาบอกว่าเดมิลิลาดยังมีช่วงที่ต้องใส่เฝือกอยู่หรือตอนนี้ถอดแล้ววะแบบว่าตอนเดินก่อนหน้านี้ใส่เฝือกแล้วพอไปซ้อมอุ้ยหายแล้วโอเคใช้ได้อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ชัวร์นั่นแหละก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับคือเดมิลิลาดกลับมาซ้อมยิงได้อะไรได้แบบนี้นะครับหรือว่าซ้อมยิงแบบทั้งที่ยังใส่เฝือกอยู่วะแต่ถ้าซ้อมยิงทั้งที่ยังใส่เฝือกอยู่มึงก็คือไม่ได้นะเว้ย <laughs> อันนี้ไม่ชัวร์แต่ถ้าถามว่าใครน่าจะกลับมาได้เร็วกว่าน่าจะเป็นตัวยานิสนะครับเพราะวิ่งอะไรได้แล้วอาจจะต้องรอ test เรื่องของร่างกายนะครับจริงๆถ้าลงมาเล่นอ่ะผมว่าลงเล่นได้แต่ว่าเขาอยากจะเอาให้ชัวร์เพราะว่ายานิสถ้าสมมติแบบฝืนลงเล่นอ่ะมันเจ็บยาวอ่ะมันจะยิ่งไปไกลแล้วตอนนี้เอาจริงทีมก็เริ่มมีใจนะครับตัวคริสมิลตันก็บอกนะครับว่าต่อให้ไม่มีเดมิลิลาดกับตัวยานิส อันเตโทโคเนี่ยมันก็เหมือนมี2คนนี้อยู่ในสนามตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะตอนที่แข่งกันอยู่เนี่ย2คนนี้ก็มาเชียร์อยู่ข้างสนามแล้วก็พูดคุยกับเราตลอดมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ายังมี2คนนี้อยู่มันทำให้พวกเรามั่นใจและเกมที่ชนะผ่านมาได้เนี่ยตัวยานิสและตัวเดมิลิลาดเองก็มีส่วนช่วยเยอะนะครับถึงแม้จะนั่งอยู่ข้างสนามก็ตามอันนี้ก็คือพูดชมเพื่อนไปอย่างนี้แหละแต่ถามว่าอยากให้ลงมาไหมมึงลงมาเถอะเพื่อนเหนื่อยแล้วเพื่อนนะก็ไม่รู้ว่าบ๊อบบี้พอร์ทิสเนี่ยจะสามารถเล่นเกมได้ดีหรือแพทริกเบเวอรี่จะเล่นได้ดีเหมือนเกมที่แล้วอีกหรือเปล่ามันบอกไม่ได้เลยสถานการณ์ตอนนี้ของบัคส์คือมันยังไงก็ซักก็สุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วตัวนิวยอร์กนิกส์นะครับตอนนี้ก็เงียบเลยนะไม่มีการให้คำสัมภาษณ์ไม่พูดอะไรเลย เงียบเลยผมหาเนี่ยไม่ค่อยเจอเลยว่ะอันเนี้ยสงสัยรอชนะทีเดียวแล้วก็มาใส่เต็มข้อเลยเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าและสุดท้ายครับในวันนี้ครับทางด้านของ Dallas Mavericks ที่เอาชนะ LA Clippers ไปได้แบบขาดลอยเนี่ยอันนี้พูดถึงรูปเกมก่อนนะครับตอนแรกต้องบอกว่ามานี่สูสีกันมากลูก้ายิง3แต้มไม่ลงโอเคมี2แต้มบ้างแต่ยิง3แต้ม3ลูกไม่ลงไคลี่เออร์วิงก็ฟอร์มไม่ดีเอาเว้ยแต้มสูสีคือยิงไม่ดีทั้งคู่ครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่จนกระทั่งพอเข้าสู่ช่วง quarter 2ครับไอตัวแม็กซี่เคลเบอร์ครับอยู่ดีมาเปิดโหมดยิง3แต้มแม่นครับยิง3แต้มลง3ลูกติด4ลูกติดอย่างเงี้ยโหแต้มเริ่มห่างพอแต้มเริ่มห่างเป็น10แต้มเนี่ยเหมือนทาง Dallas Mavericks แกปลดล็อกครับปลดล็อกเรื่องของความกดดันต่างๆคือยอมรับเลยครับในเกมเนี้ยคือทั้ง2ทีมตอนแรกแต้มต่ำเพราะว่าผู้เล่นทั้งคู่กดดันมากๆแบบเกมนี้มันสำคัญมากเพราะตามสถิติของ NBA นะครับในรอบเพลย์ออฟเนี่ยเวลาที่เสมอกัน2-2 เท่าเนี่ยใครที่สามารถได้เกมที่5แล้วขึ้นมานำ3-2 เกมก่อนมีโอกาส 81% เลยนะครับตามสถิตินะครับ 81% เลยที่ทีมที่ขึ้นนำมาก่อนจะชนะแล้วจบ 4-2 หรือแม้แต่จบ 4-3 นะครับอันนี้คือตามสถิตินะครับดังนั้นเนี่ยเกมนี้มันเลยสำคัญมากแล้วเล่นในบ้านของ Clippers บ้านของ Clippers ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยสร้างความกดดันให้กับ Dallas Mavericks เท่าไหร่นี่แหละยิ่งพอเคลเบอร์ยิงเสร็จปุ๊บโอ้โห Dallas Mavericks ปลดล็อกลูก้าเฉิดฉายเลยครับจากตอนแรกยิงไม่ลงพอเข้าสู่ช่วง quarter 3ก็ยิง3แต้มลงไคลี่ก็เริ่มมาแล้วคนที่ช่วยได้เยอะอีกคนนึงก็คือตัวไลฟ์ลี่เนี่ยตอนแรกมีปัญหาเรื่องของการฟาวต้องไปนั่งพักอยู่ข้างสนามได้ลงอีกทีนึงช่วง quarter 3แล้วก็พอลงมาปุ๊บ alley-oop รัวๆเอาอีกแล้ว alley-oop รัวๆแล้วตัวซูบักก็มามีปัญหาในช่วงท้ายก็เลยกลายเป็นว่าแตกไปเลยครับทีมคลิปเปอร์คือยิงยังไงก็ยิงไม่ลงพอจอร์จที่เคยทำได้เจมส์ฮาร์เดนที่เคยทำได้คือเปอร์เซ็นต์ field goal ต่ำหมดเลยครับแล้วคนที่หนักที่สุดเลยผมไม่ได้อยากจะพูดคำนี้นะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะมีคอมเมนต์มาด่าผมอยู่ว่าผมอคติรัสเซลเวสต์บรูคไม่เว้ยแต่รัสเซลเวสต์บรูคคือแบบเชี่ยคือไม่ใช่แค่ยิงไม่ลงนะเว้ยแต่รัสเซลเวสต์บรูคอะทำเสียจังหวะแบบ 2-3 จังหวะจากที่ผมเห็นเมื่อเช้าเนี่ยคือรัสเซลเวสต์บรูคนะเว้ยได้บอลมายิง3แต้มเนี่ยยิงไม่ได้แบบยึกหลอกยิง3แต้มเขาก็แบบมึงก็ยิงดิเพื่อน <laughs> นึกออกว่าคนป้องกันแบบกูยิงนะเว้ยมึงก็ยิงดิเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วรัสเซลเวสต์บรูคกลายเป็นว่า motion ในการ shoot มันเสียมันยึกเสร็จปุ๊บเอาไม่ป้องกันมันก็เลยเป็นยึกครั้งที่2ก็ยิงไม่ลงแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วบางจังหวะลูกใต้แป้นลูก reverse layup ไม่ลงมีโดนบล็อกอีก 2-3 ครั้งคือหายไปเลยครับแต่ว่าเรื่องทำเสีย turnover ทำเสียจังหวะอันนี้รัสเซลเวสต์บรูคก็ทำเสียจริงแล้วก็อีกคนนึงก็คือตัวเมสันพัมลีนะครับที่บางจังหวะบอลเนี่ยอยู่หน้าห่วงเลย tip in อย่างเงี้ยรับบอลมา2มือแล้วนะจะปล่อยบอลแบบหน้าห่วงไม่มีใครมา contest ไม่มีใครมาตามป้องกันเลยนะก็ยังวางบอลไม่ลงอีกผมก็ว่าแบบมันก็สมควรแล้วล่ะที่มันจะแพ้คือแบบเล่นแบบกดดันตัวเองเกินนะครับตัวรัสเซลเวสต์บรูคเองไม่มีการพูดนะครับผมพยายามหาคำสัมภาษณ์อยู่ยังหาไม่เจอนะครับฝั่งคลิปเปอร์ตอนนี้มีแค่ไทโรลูนะครับที่ออกให้คำสัมภาษณ์คนเดียวก็บอกว่าทำดีที่สุดแล้วคือไม่อยากโทษลูกทีมลูกทีมทำดีที่สุดแล้วเกมมันเครียดแล้วก็เราเล่นไม่ดีเองไม่คิดจะว่าใครเลยในทีมนะครับไทโรลูพูดประมาณนี้แต่ก็ยังเชื่อนะครับว่าในเกมหน้าเราจะสามารถเอาชนะได้แล้วก็กลับคืนมาได้เกมนี้เล่นไม่ดีถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรก็คือให้มันจบไป รอโอกาสใหม่ เราเริ่มเชื่อว่าผู้เล่นในทีมเนี่ยยังพลิกกลับมาได้เสมอนะครับอันนี้ก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นจิตวิทยาในการให้คำสัมภาษณ์ของไทรุนลูนะครับคือไม่โทษใครคนใดคนหนึ่งเพราะมันแย่ทั้งทีมจริงๆถ้าสมมติมาโทษว่าคุณนู้นเล่นไม่ดีเล่นไม่ดีมันเดี๋ยวมันจะยิ่งไปไกลกว่าเดิม ส่วนตรงนี้สิ่งที่น่าประทับใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าวันนี้ลูก้าดอนชิตเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเรื่องหัวเข่าเขามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องเอาแบบน้ำแข็งมาเทปมาพันนู่นนี่นั่น ตอนแรกเนี่ยตัวทีมดัลลัสแมฟเวริกออกมาเปิดเผยนะครับว่ากับอาการบาดเจ็บหัวเข่าของลูก้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นฤดูกาลปกตินะครับเขาจะไม่ยอมให้ลูก้าลงเล่นนะอาการบาดเจ็บแบบนี้จะไม่ยอมให้ลงเล่น แต่ด้วยความที่เป็นเพลย์ออฟลูก้าก็บอกว่าผมอยากลงเล่นให้ผมเล่นก็คุยกัน แล้วสุดท้ายก็ลงมาได้ครับและนอกจากนี้นะครับนอกจากเรื่องของอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของอาการป่วยด้วยลูก้าเนี่ยเหมือนเป็นหวัดมา 3-4 วันแล้วครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันหวัดขนาดไหนอะแค่ปวดหัวไหมหรือว่าแค่จามหรือเป็นภูมิแพ้แต่เขาใช้คำว่า illness ก็คือป่วยนั่นแหละครับตัวไคลี่เออร์วิงบอกว่าเนี่ยผมเห็นลูก้าป่วยมา 3 วันแล้วนะแต่ว่าลูก้ายังสู้ ซึ่งการที่ผมเห็นแบบนี้ผมชอบครับ <laughs> ตอนแรกผมอ่านเอาไคลี่มึงนี่ยังไงวะ คือชอบตรงที่ว่าลูก้าเนี่ยป่วยแต่ก็ใจยังสู้ แต่ใจสู้อย่างเดียวไม่พอยังฉลาดด้วย เพราะลูก้าตอนลงมาเล่นเนี่ยเขาเล่นด้วยวิธีที่เหมือนกับว่าไม่ได้เล่นเหมือนเดิม ปรับปรุงวิธีเล่นก็คือ lead the team in another way ก็คือลูก้าเนี่ยมานำทีมอีกครั้งหนึ่งแต่ด้วยวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไปไม่ได้เล่นเหมือนเดิมทำให้เพื่อนร่วมทีมเก่งขึ้นไหมหรือว่ายิงอะไรอย่างเงี้ยใช้อีกวิธีหนึ่งที่แบบเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นแบบกึ่งพิการนิดๆคือใช้ร่างกายน้อยลง แต่ว่าก็ยังสามารถทำได้ขณะที่ยังเจ็บอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวไคลี่เออร์วิงรู้สึกประทับใจว่าเออเรามาถูกคนแล้วล่ะ เราอยู่ด้วยกันโอเคแล้วล่ะ แบบเนี้ยแสดงว่าลูก้าเนี่ยเก่งจริง ดังนั้นเนี่ยไคลี่เออร์วิงเลยบอกว่าเขารู้สึกอุ่นใจแล้วก็มั่นใจในตัวลูก้ามากๆ ถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บเขาก็พร้อมที่จะเล่นด้วย พร้อมจะใส่สู้ด้วยเต็มที่เลย ในขณะที่ตัวลูก้าดอนชิชก็บอกว่าที่ผมเล่นได้นะตอนนี้มันเป็นเพราะว่าเกมเพลย์ออฟจริงๆ เกมเพลย์ออฟเนี่ยที่มันแตกต่างจากฤดูกาลปกติอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของอารมณ์ การเล่นในเพลย์ออฟเนี่ยมันทำให้อะดรีนาลีนในตัวผมมันหลั่งอารมณ์ผมใส่เต็มที่ แล้วตอนผมเล่นอ่ะผมลืมอาการบาดเจ็บไปหมดเลย ผมเห็นแต่ห่วง <laughs> ผมพร้อมที่จะใส่ ผมพร้อมที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยนี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงในซีรีส์นี้นะครับเกมหน้าผมจะเชียร์ดัลลัสแมฟเวริกครับแล้วรอดูว่าดัลลัสแมฟเวริกจะแพ้ไหม